กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชีวิตพลิก อ้ำเคยยื่นมือช่วย ช็อกวงการดาราอาวุโสชื่อดัง โดนรื้อบ้าน เคว้งอยู่ที่พักคนชรา ล้มหัวฟาด จากกรณีก่อนหน้านี้ดาราอาวุโสอาต้อไกรศรีหรือไกรศรีแก้ววิมลนักแสดงอาวุโสหลังจากที่ถูกโกง จนไม่มีเงินเก็บชีวิตลำบากมีโรคประจำตัวรุมเร้าทำให้อ้ำพัชราภาและบุ๋มปนัดดายื่นมือเข้ามาช่วย ล่าสุดอาต้อลื่นล้มหัวฟาดขอบบันไดหน้าบ้านสุขสุดท้าย บ้านพักคนชรา จากบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ที่ออกเงินส่วนตัวสร้าง ดาราอาวุโส ขอยกย่องนางเอกซุปตาอ้ำพัชราภาว่าแม่พระนักบุญ และตอนนี้ก็มีแม่พระนักบุญอีกคนก็คือบุ๋มปนัดดา และบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เพราะก่อนหน้านี้ตนเองก็ได้ขอความช่วยเหลือไปทั้งสามคน จึงปรึกษากันและพาตนออกมาอยู่ที่นี่ ซึ่งในตอนนั้นก็รู้ว่าจะได้มาอยู่ที่นี่ตนเองก็มีความรู้สึกดีใจมาก เพราะที่บ้านเก่าก็จะโดนรื้อแล้ว ส่วนบินก็ไม่เคยได้เจอกันเลย เพราะบินไปช่วยน้ำท่วม อีกไม่นานเขาก็จะรื้อบ้านเก่าทิ้ง ตัวเองก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน หาที่อยู่ไม่ได้แล้วก็เคว้งแล้ว เล่าให้คนที่สนิทกับอ้ำฟัง เขาก็ไปเล่าให้อ้ำฟัง บังเอิญเขาคงคุยกับบุ๋ม คนเรายังไม่ถึงที่สุดก็จะมีคนมาช่วย อีก สามถึงสี่ วันบ้านก็จะรื้อหมดแล้วก็ต้องย้าย เจ้าตัวยังพูดถึงบินพระเอกนักบุญอีกว่า ตอนนี้ยังไม่ได้เจอบินขอบคุณที่ให้มาอาศัยที่บ้านสุขสุดท้าย จะไม่ลืมพระคุณเลย ลืมปัญหาที่เกิดมา อยู่ที่บ้านสุขสุดท้ายก็มีความสบายใจ ส่วนงานแสดงก็คิดถึง หากเป็นไปได้ก็อยากรับบทคุณปู่คุณตา ส่วนอาการลื่นล้มที่หน้าบ้านสุขสุดท้าย เนื่องจากพื้นลื่นทำให้หัวไปฟาดกับขอบบันได จึงทำให้ตนเองมีปัญหาเกี่ยวกับสมอง เดินเดินอยู่ก็จะเซจะล้มอีกหลายรอบ ถามว่าท้อใจไหม เจ้าตัวก็บอกว่าท้อใจ ที่ทำไมต้องเป็นตัวเองที่ไม่สบาย ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ